เนี่ยคุณแม่แอดมิน
บ่มีติดตาม
ถ่าย จับอย่างนี้เฉยไหม
อยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้
ปิดหน้ากัน
ลูกขาดไหม
แอดมินส่วนตัว
เดี๋ยวจะผูกแขนให้
ลูกกดหรือยังลูก
อันนี้ใช่ไหมคะแม่
หนู
แกะเลยใช่ไหม
หนูกดหรือยังหนูกดหรือยัง
ออกกล้องได้ไหมหรือว่ายังไง มาไว้ตรงนี้ก่อน
หนูกดได้หนูกดยังเนี่ย
กดแล้วใช่ไหม
หนูกดถ่ายยัง
โอเค
อันนี้ก็ย่านที่บ่ได้กินมันแก้วนะ
อะไรนะ
หิวน้ำได้ตอนนี้
โอ้โห
แม่น้ำ
แม่อยากได้เสื้อนี้ไหม
ไปซื้อน้ำหน่อยลูก
อยากได้ไหม
ไปซื้อน้ำกับแม่สุภาพให้หน่อยลูกได้มีเศษป่ะนี่
เข้าทีละคนนะคะ
จะแบ่งร้อย
ไม่ใส่ไซส์อะไรนะ
น่าจะ M M ได้ไหม
ขวดบ่ย่างเอามาเลยลูกสี่ห้าขวด
พี่โพสต์ว่างอันยังว่างบอก ไปแกะกล่องมันจะเป็นกล่อง กล่องใหญ่หรือกล่องน้อยวะแต่ว่าจากไซส์ M นะพี่เสื้อตัวนี้นะ ไซส์ M
อยู่บนรถ
ใช่
บนรถบัส
ไซส์ M เอามา3ตัวแล้วก็ไซส์ L 3ตัว
น้องมะนาวเดี๋ยวจะแจกมือวันเกิดมันก็ลูกเห็นยุคไก่บ้าน
แมนครับ ถ้าผู้ใดจะไปมือวันเกิด ผมก็จังสิแจกมือวันเกิด
แม่ร้องได้เลยเด้อได้ทั้งนั่งไอเด้อ
วันเกิดอยู่ที่ไหน
ซอย101แถว
ลาดพร้าวค่ะ
ซอย101โพ
ลาดพร้าวค่ะลาดพร้าว
ก็คือนครวันที่10ซะ วันที่10เดียวมัน พัทยาสาย3เป็นจากไหนอ๋อ
ไปเหมือนเดิม
ไม่ใช่เนี่ยอาจารย์ไพจิตร
อันนี้แกเลยใช่ไหมคะแม่
เล่นอยู่หมอชิด
ลูกว่าไปคือเก่าาจะไประยองเนาะ
น่
พี่ยูตะนะครับ ขอบคุณของฝากของพี่ยูตะด้วยนะครับเนี่ย
ไปหาพออาทิตย์
ขออนุญาตแกะเลยนะครับ
พอดีแล้วเสียงดีเด้เสียงดีมาเสียง ว่างๆมาพาน้องทอง
มักน้องน้ำเน ก็ดีก็พอได้อยู่ดีเนาะ
เออ
แจ็คซี่แหละลูกเว่าโลด อีหยังมันสิดีเจ้าของเว้าไป
บอกพอได้หัวนะครับพี่น้องบ่เอาผัวกันเงียบฝืดเขาแต่ว่า
ใช่
หัวรับคุณอาว่าเนาะ ไม่มีระวัง แต่ว่าคันเฮาเบาๆเนี่ยเขาก็บ่ได้หัวคันไม่เอาแฟนแล้วก็ไม่ได้ ผัวคือไม่ได้แฟนไงไม่ได้มีแฟนแล้วก็บ่เออ
ไม่ใช่แม่บอกว่าต้องเป็นใจมันปล่อยเลยแม่ได้ปล่อยที่บ้านพักกันเฮ่เฮ่อยู่หน้าเวทีนั่น
แต่คนว่าแม่มันคือมาแบบลูกใหม่
คือมาแบบลูกใหม่สาวสาวเนาะ
สาวหน่อยตั้งแต่มีของสาวหน่อย
แม่แตกปอกแม่แตกปอก อะไรวะ
มาเรื่อยๆหูจักรุ่นเก่าๆเนี่ยหูจักค่ะ
อะไรครับเนี่ย
ลุ้นลุ้นค่ะลุ้น
อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์น้องมานะ
iPhone 15
เอา
ใส่ไรเครื่องแผ่นน้อยบัดนี้
แบ่งแม่ก็ได้นะลูก
กงกงกง
อยากกินน้ำเย็นๆแม่เอาเลยแม่กิน
กระเป๋าแน่เลย กระเป๋า กระเป๋าเอ้ยกระเป๋าจริงๆด้วยอ่ะ กระเป๋า เอ
เฮ้
อกระเป๋าที่ใช่
ยสวยมาก
เหมือนอันนั้นเลย เหมือนใบแรกเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่
เหมาะกับลูกชายมากเลย
ไม่ใช่
แม่
ก็ใบแรกที่เขาสะพายก็ใบอันนี้ไม่ใช่เหรอลูก ใช่ไหมแม่จำได้สีขาว
ใช่สีนี้แหละเออ
เพราะว่ามีรู้สึกว่าจะมี
อืม
FC ซื้ออ้ายข้างในใช่ไหมลูกอ้าย เซอร์ไพรส์อีกแล้ว ให้แม่ดูด้วย
อะไรเนี่ยเพชรหรอ
ว้า ว ทอง อ๋อ นึกว่าทอง
นึกว่าทองนั่นนี่
โอ้ยสวยลูกสวยมาก
โอ้สวย เออ
มือสั่น
เป็นพลอยมาจากพม่าจากอินเดีย
จ้ะ
แต่ห้ามขายนะขายไม่ได้
อ๋อ
โอเคครับ
ขายไม่ได้
สวยจริงๆนะครับเนี่ย
เดี๋ยวทองมันลอก
สวยมาก
ค่ะ
เดี๋ยวทองมัน
เลย
สวยสวยสวยมาก
ลอกขายไม่ได้
เอาทำไมพูดแบบนั้นครับ ถ้ามันสวยเราจะเก็บไว้
นั่นแหละ
ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ
ซื้อสร้อยไว้มาไป ใส่
เขาเห็นต้นแหลงตัวโต
พี่ตาบอกว่าฝากให้ใส่ช่วงคอนเสิร์ตอ่ะ
อ๋อ
ที่อยู่ใส่กางเขนใช่ไหมพี่ตาบอกว่าถ้าใส่อันนี้มันน่าจะแวบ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 
ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ได้เลยได้เลยเดี๋ยววันนี้ใส่เลยู
ด มืดมาหมดแล้ว
อะไร
ว่าตก
ฮะ มันอากาศอย่างนี้ อากาศมันหนาว
ตอนแรกจะส่งไปสกลไงก็เลยเปลี่ยน
อ๋อโอเคครับอันนี้คือของขวัญงานวันเกิดล่วงหน้าใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณความรักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับมากก็ดีใจแล้ว
ลูกอันนี้
อ่ะเขาไม่เอาไม่เก๋ไม่เก๋เข้าไป
อันนี้คือ อ๋อเขาไม่เก๋
เป็นไรลูกตรงนี้แหละ ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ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 เอาปากค่ะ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 โอเคโอเค
บ่รู้ว่าน้องสิมากินบ่ลูกลองดมเบิ้ง
อันนี้คืออะไรครับ
น้ำหอมลูกของว่าน้องมักน้ำหอม
น้ำหอมผมมักอยู่แล้ว
ขอบคุณมากเลย ว้ายถ่ายอยู่
ทำไมมันแพงจัง
ป้า
วายเกิน
หอม
บ้านเราคืออบอุ่นแถวันนี้
ขนาดยังไม่ฉีดกับหอมไหมนี่
หอมไหมลูก
ยังแม่ยังมันยังบ่ได้ใส่แม่ ลองเบิ่งบ่รู้ว่าน้องมักบ่ลูก
หอมจริงๆ
หนูมัน
ใช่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 
แพงมากเลยนะแม่ดาขวดเนี้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
มาลูกมา
นะครับ
มักบ่ลูกกินนี่แม่บ่รู้ว่ามักบ่แต่แม่ก็คิดว่าน้องสิมักอยู่แหละ
มาก ผมมักน้ำหอมผมมักหลายๆกินเขาต้องมาใส่กินเก่าๆ
เอาเสียใส่แขนให้แม่หน่อยสิ
นี่ คนนี้อิจฉา
จะเอาของมาฝาก
ไปตัดชุด
ของวันเกิดค่ะ
หอมอ่ะ
ล่วงหน้าค่ะ
แม่ขอบาทหนึ่ง
อ๋อบาทหนึ่งให้จ่ายแม่ดิจ่ายแม่
ขอบาทหนึ่ง มันเป็นเคสลูกบาทหนึ่งบาทหนึ่ง
นี่เอาอยู่ในนี้
แม่ดาวหอมไหม
มีไหม
มาแม่เฝ้ามาที่นี่อยู่หลายเที่ย
บาทหนึ่งลูก
มีแต่คนบอกว่าทำไมเปลี่ยนลุคใหม่มาเลย
ทำไมแม่
ถ้าเป็นเคส
วันนี้
มันแก้เคล็ดลูกมันจะได้ไม่เกลียดกัน
เป็นเคล็ดลับ
เหรอเหรอ
นะโกรธกันมัน
เป็น
เหรอ
จะได้หักกันนะลูกจำไว้เด้อถ้าผู้ใดเขาให้น้ำหอมให้เขาบาทหนึ่งแก้เคล็ด
ก็ต้องจ่ายแม่มาบาทหนึ่ง YSL
อ๋อ
เอาจริงๆมันแก้เคล็ดแม่มันแก้เคล็ด
YSL
5 บาทได้บ่
คะ
ที่ฝากไปสกลน่ะ
5 บาทได้ไหมครับเนี่ย
เอาลูกชายนะลูกชายก่อนค่ะ
บาทเดียวลูกบาทเดียว
ไม่ได้ได้ก่อนเพื่อน
บาทเดียวลูก
ก็ไม่ได้เป็นคนทำ
มันกดลงเฉยๆยายแค่กดลงเฉยๆนี่แค่นี้เองนี่
รุ่นเก่าไม่ได้เลย
เดี๋ยวเอานี่เอากล่องไปไหนยาย
เอาถ่ายเนาะพอแล้ว เอา
อุ้ยกล่อง
ก็น้องบอกว่าถ่าย ก็น้องบอกว่า
มาเลิกงานละมาบ่ต้องไปอาบน้ำ
ไอ้พ่น
กันครบ
ฉีดผู้เดียวเด้อลูก
น้ำหอม น้ำหอม
ฉีดผู้เดียวเด้อลูก
เอาไปฉีด
มัน
มา
แค่นี้
เพื่อนคนละเครื่องกับอาเพื่อนยังดีเนาะ
แต่ที่ไม้ไปยัง
โอ้ยแม่ดีใจน้ำตาขึ้นดีจนน้ำตาไหล ดีใจ
แม่อะไรนะคะ แม่อะไรนะลูก
แต่ผมอยากเป็นสจ๊วตมากเลย
แม่อะไรนะ
แม่ถ่ายรูปให้ด้วยนะแม่
ถ่ายรูปน้องพลอยมาถ่ายรูปมาพี่มาเออถ่ายรูปให้น้องด้วย เออ เออ
มาแล้วพี่น้องเพิ่นมาแล้ว
กระเป๋าด้วยลูกกระเป๋าด้วยกระเป๋าด้วยลูก ลูกใครวะ ลูกใครวะ
แม่ที่เพิ่นเสื้อผ้าเบิ่งดูเจ้าฟ้า
บ้าว
ไอ้มาเบิ่งลูกไส้นี่เป็นหยัง
ใครเนาะว่าจะไม่มาเมื่อวานใครเนาะ
วาสนา
ใครวะ โอ้
ใส่จมูกกันแล้วกัน
ไอ้อันหนึ่ง
สองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
บ่ได้ยินบ่ได้ยินฟ้ามา
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณความเพลงจากทุกคนนะครับ
เพราะท่านเนี่ยหอดวันเกิดมันหมดนี่ครับ
คันเดียว
ประเดิมประเดิมค่ะ
แล้วก็สีฮอดวันเกิดแล้วก็ย้อนหลังอีกด้วยวันนี้เนาะ มีหมองไว้
ครับลูก
จะออกรถคันน้อยคันน้อย
เดี๋ยวก็ออกไหม
มันต้องเอารถตู้เนาะแม่เนาะจะน้อยก็ออกไม่เนาะ
ครับ
ว่าซ่อมขับไปก่อนคันน้อยซ่อมขับไปก่อนเนาะ
คันน้อยเอาไปให้กับยาชี
นั่นแล้วนั่นแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าเพชรใช่ไหม
มาเบิ่งลูกไส้เจ้าละพ่อรอพ่อรอจะเบิ่งลูกไส้เจ้า
พลอย
มันหักมันหักมันหอมหลาย
น้องพลอยแท้ จากประเทศอะไรนะที่แม่พูด กาญจน
กาญจนบุรี
การ์ดพลอย
ไอ้ถ่ายรูปนะ
เอาให้ พี่พลอยถ่ายรูป
หนึ่งสอง
พลอยแท้พี่น้องบ้านก็คือสิได้พลอย
ค่อยๆปลอม
มันดังชื่อเขาดังมากหนูเขาดังมากมากมากเลยลูก
วันที่1วันที่10อยู่แถวบ้านพ่อย
แม่แม่แม่หยุดหยุด
วันที่10อยู่ไหนนะครับแม่
โพแก้ว
101
พูดนะพูดนะอ๋อ
ลาดพร้าว101เหรอ พอถึงวันที่10จริง
พัทยา
หนูอยากให้ไปที่ไหนรู้ไหมระยอง
น่า
จะได้ไปเที่ยว
อันนี้นะทำให้นะครับพี่อะไรนะ
ถือโอกาสไปเที่ยวนะแม่
พี่ยูตะนะอย่าลืมนะ
พี่ออฟพี่ยูตะ พี่ยูตะโอ้
ได้แล้วมาอะไรมือ
โอเค
ก็สวย
พี่ยูตะพี่ยูตะแม่50
ที่นี่มันงามทุกงาน
พ่อมให้เย็บเลย
สวยอะไรไม่พอ
นี่ไงให้พี่พลอยเยอะให้
มือนี่สีบ่ใส่เงินนี่แต่ว่ามืออื่นจะสิใส่
ดีมากลูก
ทำไมอะลูก
ฮะ
เก็บไปเป็นขวัญถุง
เก็บไปก่อนมือนี่สิบ่ใส่แต่ว่ามืออื่นนี่สิบ่ได้
วันนี้มันเร็วไปไงก็เลยเป็นพรุ่งนี้
อ๋อ
ไหนหลานยาย
หลานยาย
เขาขโมย
หลานยายรับแขกอยู่ค่ะ
FC เขาเยอะมาก
วันนี้ ขอแคทวันนี้มีคนเลี้ยงเยอะเว้ย
ไม่เมื่อวานน่ะ
เมื่อคืน
เมื่อวานน่ะเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
วิ่งไปไหนต่อไหน
เออวิ่งไปเต้นนู้นเต้นนี้โอ้ยตามจับเออ
แม่ดาเมื่อคืนมีแม่คนพูดว่าจะไม่มานะวันจริงๆใครไม่รู้
ใครไม่รู้
อาจารย์มันเบาแล้ว มือสองมือเพิ่นก็ลง
วันไหน
แม่ว่ามาเลย
โอเคครับ
เวดาแม่กลัวจังเลย
บ่อยากอ้างมาได้ดอกบ่อยากให้เขาหูไปได้แต่ว่าสู้เขาว่า
เป็นยังไง เป็นยังไง
จริงๆนะลูกไม่อยากจะเปิดนะแต่ว่าแม่อยากเปิดก่อนแล้ว
ใช่ ไม่ใจแม่เปิดแล้วไงลูก
มันปิดบังไม่ได้ แบบ
ถึงจะมีเรื่องอะไรพูดไม่ฟังไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเอาเสื้อให้แม่ก่อนเพื่อนเลยแม่จะเป็นคนที่ได้เสื้อก่อนเพื่อนเลยนะ
เอาแม่เอาแม่เอา
อนุญาตแม่แม่ FC นะครับ อันนี้คือขออนุญาตแจกแม่
อย่างละสาม
อันนี้ขออนุญาตเก็บพวกแม่ๆก่อน
แกะให้ดูหน่อยสักตัว
เอาพวกพี่ๆจะได้วันไหนนี่ได้แล้ว
เดี๋ยว พี่ก็ต้องรอก่อนนะครับ
อ๋อนี่ไง
เบอร์ M นะจองเบอร์ M แล้วก่อนเลยนะ
อันนี้ L อันนี้ L ลูก
แม่น้องคนใหม่เอามาส่ง
ไปกับคนนึงมากับคนนึงนะลูกเดี๋ยวเจ้าชู้นะ
ทักมาเขาบอกว่าออกมาดีไหมแม่เขาบอกเสื้อโอ้สวยมากเลย
สวยจริงๆค่ะ สวยมาก
สวยไหม
สวยมากสวย
ใครอยากสั่งสั่งเลยนะ
อันขอใส่ก่อนหน่อย
ไซส์ M
อันนี้ไซส์ M ครับตัวแรกนะครับเนี่ย ใครพี่ตัวนี้ได้คอนเทนต์แล้วนะ ตัวแรกใครจะเอาคือเอาเลยนะ คือน้องมานะแจกเสื้อตัวแรก
โอเคมาค่ะ
ขออนุญาต
ลูก
ขอบคุณพ่อ
คอนเทนต์ให้ตัวเองดีกว่าไหม
ขอบคุณแม่ FC นะครับจาก
เดนมาร์ก
เดนมาร์กนะครับเนี่ย ขอบคุณแม่เดนมาร์กด้วยนะครับขอบคุณที่ฮักแพงกันขอบคุณแม่แม่สุขคนนั่นแหละเนาะฮักแพงกันไว้นะพี่น้องดีก็สั่งกัน
ถูกต้อง
แม่ดาบัดนี้
โอ้ยไปเข้าไปสิเข้าไปรับกับลูก
อะไรแม่แม่จะไปไม่ใช่เหรอวันเกิด
เจ้าก่อนอยากได้
ไม่ได้ครับแม่
จะไปแจกวัน
เดี๋ยววันเกิดคนนี้
แม่
แต่ว่าถ้าใครร้องเพลงไม่ได้นี่คือไม่ได้นะ
นาน
เอาสักท่อนก่อน
เอาสักท่อนสิเอาสักท่อนสิเอาให้แม่เขาเลยนะถ้าร้องได้
เสียงพอดีก็สิให้ร้อง
แม่ท่อนหนึงผู้บ่าวผู้พันท่อนหนึงเอา
ผู้บ่าวผู้พันเก็บคำคอห่อใส่กระเป๋า
ได้เดียว
ได้แล้ว
ได้ยัง
เบอร์ L
เบอร์ L ลูก
เสียให้แม่
แม่สิใส่เดี๋ยวนี้
แม่เบอร์ L แต่ว่าจะเพิ่งใส่เด้อ
บ่ใส่เดี๋ยวนี้
วันที่ 10ไม่ค่อยใส่
โอเคลูกตามนั้นเอามา
อันนี้เก็บไว้ก่อน
วันที่10แม่จะไปอยู่กับให้แม่
เอามันอยู่ใกล้เด้
เออให้แม่เขาไปใส่
ให้แม่อย่าเพิ่งใส่คนเห็นดี
จ้ะใส่เดี๋ยว
เพราะว่าโอเคอยู่ในห้องเพิ่งเห็น
ยังไม่นะ
วันที่10อันนี้สวยแล้ว
อ้าวแล้วแม่ใส่เขาไม่ว่าเหรอ
เอาจะว่าทำไมอันนั้นเงินแม่ซื้อเอง
เอาถูกต้อง
ไม่ว่าไม่ว่าบอกว่าเด็กวัน
จ้าพูดเล่นขำๆ
10เนาะ
ใช่ใช่
อะไรวะ
หลานยายมาหลานยายมา
หลานยายมาแล้วหลานยาย
ได้ครับ
หลานยายมาแล้วยายเอ้ย
พอยังครบยัง
ซื้อให้ขอหน่อยลูก
โอ้ยเกิดแล้ว8ก็พอ
ไม่รู้ว่า
ตังครับ